ทุกคนครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับมันจะใกล้เวลาเลยที่จะออกนะครับดันลืมกล้องครับต้องนั่งรถกลับไปเอากล้องนะครับผมแล้วก็กลับมาที่ท่าเรือให้ทันภายในสิบโมงนะครับคิดในใจว่าไม่ทันแน่นอนครับ ก็สวัสดีสวัสดี TYTFamily ครับวันนี้นะครับเป็นวันหยุดนะครับอากาศมันก็ครึ้มๆหน่อยเนาะวันนี้ครับเป็นครั้งแรกครับในรอบที่เราเก็บตัวนะเป็นเวลาผมว่าน่าจะเป็นปีนะครับผมวันนี้นะครับเราจะครับจะไปทำคลิปกันนี่ทุกคนจะเราจะไปเที่ยวนะครับหลังจากการที่เราล็อกดาวน์แล้วก็ผ่อนคลายกันมาแล้วนะ วันนี้เราจะไปที่ไหนกันเราจะไปที่ เกาะลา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 นครับเราก็เราจะออกเดินทางนะครับผมเดี๋ยวเราติดตามไปดูพวกเรานะครับว่านะครับเป็นทริปเกาะล้านครั้งนี้มีอะไรให้ชมกันบ้างหลังจากที่เราไม่ได้ออกมานานบอกตรงวันนี้ตื่นเต้นมากนะครับสำหรับการที่ออกไปทริปท่องเที่ยวนะโอ้โหสุดยอดมากเลยครับอยู่มานานครับเก็บอยู่บ้านมานานวันนี้ขออนุญาตนะครับวันหนึ่งนะทุกอย่างเริ่มคลี่คลายนะครับฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็จะเดินทางไปที่เกาะล้านกันมีทริปอะไรเกาะล้านเดี๋ยวเราติดตามมาดูนะครับผมมาได้ดูทีมงานกันครับนี่ครับนี่ นอนนั่ง พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ไปไหน
ไปเกาะล้าน
เป็นไงครับได้ออกจากบ้านแล้วใช่ไหม ก็เดี๋ยวเราตามไปดูกับทริปเกาะล้านของเรานะครับว่าเป็นไงบ้างเราเดินทางก่อนครับไปที่แหลมบริหารเลยไป หาข้อมูลมานะว่าเราจะไปจอดรถที่วัดชัยนะครับกดไปที่ search เลยนะครับผมก็ เราทำการจับเส้นทางครับผม ไปจากจุด ของพ่อไก่เองนะครับอยู่ที่นะครับปทุมธานีนี่เองนะครับทั้งหมดผมใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการเดินทางกันเลยนะครับแล้วเราก็เดินทางไปที่ วัดชัยกันเลยครับทุกๆคน ทุกคนครับมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นครับมันจะใกล้เวลาเลยที่จะออกนะครับดันลืมกล้องครับต้องนั่งรถกลับไปเอากล้องนะครับผมแล้วก็กลับมาที่ท่าเรือให้ทันภายในสิบโมงนะครับคิดในใจว่าไม่ทันแน่นอนครับเดชะบุญครับยังมีคนกลุ่มหนึ่งอยู่ข้างหน้าเรานะเรือเขารอแล้วบีบแตรลั่นเลยนะครับเพื่อให้เราขึ้นเรือนะโอ้ยเหนื่อยมากครับก็นะครับตอนนี้ เราเอารถไปจอดที่วัดชัยแล้วนะครับเพราะว่ารอบรอบแหลมบาลีไฮเนี่ยนะครับค่าที่พักนะครับการจอดรถค้างคืนเพื่อจะไปเกาะล้านนะประมาณเนี่ยตกประมาณคืนละสามร้อยบาทจากที่รีวิวมานะครับสำหรับวัดชัยถ้าเราไปจอดนะครับผมก็ค่าจอดรถสี่สิบบาทต่อหนึ่งคืนนะแล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยมาประมาณสักสี่สิบบาทนะครับผมก็เพราะว่าวันนี้แบบทุลักทุเลมากเดี๋ยว มาดูบรรยากาศตอนลงเรือข้ามฟากไปเกาะล้านดีกว่าครับค่าเรือ ข้ามฟากไปเกาะล้านคนละนะครับผมสามสิบบาทนะครับผม ครับแล้วต่อบอกว่าวันนี้นะมีอะไรระทึกใจเยอะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ นะครับ ละก่อนลงเรือกับแหลมบาลีไฮที่พัทยาดีกว่าว่ามันเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราดูบรรยากาศรอบนอกไปเลยครับผม ก็ตอนนี้เราก็นะครับตอนนี้เราก็ลงเรือมาแล้วนะฮะนี่ครับเรากำลังจะออกจากพัทยาครับผมตอนนี้คือแหลมบาลีไฮนะแต่บอกเลยวันนี้นะฟ้าฝนเป็นใจกับเรามากนะโอ้โหพายุเข้าเมื่อคืนครับทำให้คลื่นลมมันจะแรงๆนิดนึงนะพาฝนกันมานะแล้วก็เรามีทัวร์เรื่องทริปไปตั้งเยอะเลยนี่นี่นี่มาฮะเนี่ยฮะทริปนี้กับเกาะล้านนะสองวันสองวันหนึ่งคืนนะ โอ้โหทุลักทุเลมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บบรรยากาศดีกว่า เรือข้ามฟากไปเกาะล้านนะทุกคนดูนะเห็นไหมนี่นะฮะ คนก็นั่งกันเต็มเลยนะครับผมนะตอนนี้รอบที่เรามาก็คือรอบประมาณสิบโมงนะรอบแรกมีประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับผมเรามาเก็บบรรยากาศรอบๆพัทยากันดีกว่าครับผม ตอนนี้เราก็ขึ้นถึงเกาะล้านนะครับเขาเรียกว่าท่าหน้าบ้านนะครับผมบรรยากาศทุลักทุเลมากฝนตกนะครับทุกคนฝ่าฝนมาสุดยอดนะครับผมนะครับเรามารอรถแบบนี้นะครับผมนะ บอกตรงว่าที่นี่ประทับใจมากทะเลล้านดาวนะน้องเจ้าของมารับเองเลยนะครับผมนะฮะก็นะครับเป็นรถกระป๋อนะครับเขาจะมารับเราไปถึงที่พักนะครับแต่วันนี้เราบอกว่าเราขอพักก่อนดีกว่าไม่ไหวนะครับแฉะมากเลยครับทุกคนนะครับพอได้ขึ้นรถนะก็มีความสุขมากเลยครับบอกเสียงเดียวกันเลยว่าขอพักก่อนดีกว่าไปถึงที่พักกันก่อนเพราะทุกคนเฉอะแฉะมากนะครับทริปเกาะล้านครั้งนี้บอกเลยว่ามันยังมีเรื่องราวสนุกๆเยอะนะก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับว่ามันมีอะไรให้ชมกันบ้างนะครับยังไม่จบนะครับทุกคนเดี๋ยวติดตามกันต่อไปนะโอ้วันนี้สาหัสมากครับผมการเดินทางครับ
หน่อยนะหมายถึงหนูอะ กั้นหายใจไว้ กั้นไว้กั้นไว้กั้นไว้
เอาขึ้นแล้วเว้ยเฮ้ย
โอเค
เฮ้ยขึ้นแล้ว
อ่าโห ทะเลล้านดาวค่ะ
เป็นวิวบอกเลยโอ้โหทะเลอะแม่
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TAKEYOURTIMEfamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายและค่ะที่ใจให้ทุกเราลงคลิปใหม่ๆ